มีแขกทุกๆท่านและเหยื่อทุกๆคน
เหี้ยทุกคน
วันนี้เราก็อยู่กับเกมอะไรครับคุณมอสกับน้องก้องไง
ตอนนี้ เราอยู่เกม Minecraft ฮะ
โอ้
มาโอ้
อ๋อ
ย
คอนเทนต์แบบใหม่นะก็คือการใช้ชีวิตอยู่ครับมาสัก100 วันเป็นไง
สัก100 วันเนี่ยแล้วก็จบเลย เดี๋ยวผมว่า
แล้วก็จบไง
เดี๋ยว เอา
อ๋อ
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ท่าว่ายน้ำเปลี่ยนด้วยเหรอ
ยอด
มันมีท่าการตีขาไอ้กล้องตีกันเชียงดิ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเร็วเร็วมากเร็วมากโอ้
อร่อยเลย
เฮ้ยผมว่า เริ่มกันเลยดีกว่าไหมผมไม่ต้องพูดแล้วเสียเวลาพวกเราทำการลงมอดกันมาด้วยนะ เป็นตัวเกมธรรมดาเนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นการลงมอดเสริมเข้ามาด้วยการเพิ่มสัตว์เข้ามาไง ดูนะมันจะมีนก
อย่างนี้ก็จะมี
นกอีก่อย
เพนกวินนะ
อีกหน่อย ไอ้เอานี่มันจะมีคู่มือให้เราด้วยนะว่าสัตว์ตัวนั้นมันเป็นชนิดอะไรหรือว่าเป็นตัวอะไรไงเฮ้ยมันจะมีเสือ
<laughs>
tiger
เฮ้ยยังไงภารกิจเราจับสัตว์ให้ครบทุกตัวเนี่ย
ไอ้ เอาไหม เปิดสวนสัตว์เนี่ยเฮ้ยเราเจอจิงโจ้แล้ว เฮ้ยไอ้พวกนี้มันตีแล้วมันได้ stick เนี่ย
แข่งกัน
อ๋อ
อ้าว
อ๋ออ๋อ เกิดอะไรขึ้นออฟ
เริ่มต้นที่ดี
ทนได้ดีจริงๆ
เฮ้ยตรงนั้นมีต้นไม้อยู่ไปตัดไม้กันนะ
ไปเฮ้ย
เฮ้ย
มันอยู่ทำเลอย่างนี้มันดู เกิดมันอยู่ตรงนี้นี่นะ
เฮ้ยเยี่ยมดู
เฮ้ยอะไร
ช่วยด้วย
อะไร
มอส
อะไร
ช่วยด้วยจิงโจ้ดุ
ดูเหรอเฮ้ย
มอส
เฮ้ย
ช่วยผม ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยจิ๊กมันไล่ต่อยเหรอ
เฮ้ย
จิงโจ้ดุ
เฮ้ยคิดไงการฆ่ามันเลยวะ เราเป็นสามคนนะ
มอสเราไม่มี damage
เฮ้ยเราตีได้ไหมเหรอ นี่ไงเนี่ย เออ
เอามานอนนอน
ไอ้ฆ่าจิงโจ้ฆ่าจิงโจ้
อาหารเย็น
เออ อาหารเย็น
รู้แล้วผมบอกว่า
ฮะ เฮ้ย
เล่นเลย
มันจะตายเอ้ยเอาระวัง
โอ้
อย่าแตก อุ้ยจิงโจ้คนดุเลย
จริงโจ้
ตีแรงมาก
บอกแล้วจิงโจ้
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
ดุ
โอ้ยโอ้ยอ๋อ
ว้าบว้าบ
ตาย แล้วศพเราก็นอนแอ่งแมงอยู่ในทะเลกัน
เดี๋ยวมันจะหายไปป่าวะ
ไปตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อนเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยไปเรายังไม่เป็นงานเป็นการกันเลยนะเว้ย
ทะเล
เฮ้ยแต่บ้าเอ้ยเราอยู่ตรงนี้เนี่ยนะมันจะสร้างบ้านยังไงวะ เราต้องปลูกป่าเหรอ
เฮ้ยเราต้องเดินทางหาแผ่นดินใหญ่หรือวะ
<laughs> เราจะต่อเรือไหม
เฮ้ยใครได้มาช่วยผมฆ่าจิงโจ้หน่อยดิ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เราติดใจกับการฆ่าสัตว์นี่หว่า
ผ่านกล้อง ผ่านกล้องจะฆ่าสัตว์อีกแล้ว
เฮ้ยผมว่ามันจะมืดแล้วอ่ะ
เฮ้ย ก็ต้องสม
เฮ้ยเราต้องมีที่อยู่นะ
เราเอาตรงนี้เลยไหมล่ะ
ไหนขอลองดูนิดว่าจิงโจ้มันจะขนาดกระเชียววะ โอ้โอ้ โอ้ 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 ไม่ได้
นี่ไงนี่ไง
โอ้ยอด
เจอเพลงดาบรองนภาไม่
เอ้ยเอาว่ะ
เอาวะเฮ้ยเพลง เฮ้ย
อ๋อ
เพลงดาว โอ้แล้วอย่างไกลเลยพาน
เฮ้ยอะไรนี่เดียวเดียวเดียว
นิดเดียวเลย เฮ้ย
ผ่านกล้องเสียชีวิตเลย
เราต้องมีที่อยู่นะไอเรือศพพานกล้องมีอะไรบ้างวะ
<chuckles>
โอ้ไม้อย่างเยอะเลย
เออ
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
มอสผมว่าเราต้องทำที่อยู่ด่วนๆแล้วล่ะ
ออฟอยู่ไหนอะ
ผมอยู่ที่ทำของเราอ่ะ
โอเคกลับไปข้างหลังใช่ไหม
ผมไม่รู้ละผมขุดดินก่อนละ
เฮ้ยออฟเอาไม้มาให้ผมหน่อย มีไม้ปะ ไอ้นี่มันผ่านกล้องอยู่
มีนะ
เคยคืนชีพแล้ว
โอเคผ่านกล้องกลับไปแล้ว
ผมขุดดินหนีทุกคนละ
เฮ้ ยโอเคงั้นเราอยู่ใต้ดินก่อนแล้วกันนะ
ไป
เดี๋ยวพอเช้าขึ้นมาแล้วเราค่อยสร้างบ้าน
เฮ้ยเราต้องหาพื้นที่สีเขียวกันดี
แล้วก็พ้นคืนนี้ไปก่อนไหม
เออนั่นแหละคนคืนนี้แหละ
ผ่านกล้องผมไม่สนใจอะไรเลยอะก็จะบวกอย่างเดียวเลย
ผ่านกล้องเขาจะเดินทางอย่างเดียวเลยวะ
อาบอสอดีตผมโยนไม้แปรรูปไปละ
โอเคโอเค เราต้องขุดสโตนอะ
มืดว่ะ
ไม่งั้นเราทำที่เผาไม่ได้
ใช่ ว่าเราลงไปอยู่ข้างล่างดีกว่าน่าจะหาหินง่ายกว่านี่มันลึกไปอ่ะนี่น่าจะมีแต่หินพวกเนี้ย
โอ้
ดูดิลึกจะตายเลย
แย่ละ โอ้ไม่มี cobblestone เลย
ไปลงไปตีนเขาดีกว่าพี่
ไป
ลงตีนเขาเร็ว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 
โอ้แล้วโคตรมืดเลยอ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนกันมาเร็ว
ไอ้พานไม่รอเลยพาน
ผ่านใจร้ายนะ
ไม่รอคนตามไปด้วยเลยอะ
มาแล้วครับผ่าน
ไปพานกล้องพานหม่อง ถ้าเป็นมุมมอง F5 มันน่าจะเท่นะดูเลยนะ โอ้
เออเสียงเสียงเสียงนะเสียงนะ
เฮ้ยโอ้โอ้ เออโอ้โอ้ยออฟโอ้
พี่
ออฟสุดยอด
เป็นไงครับพานกล้องผมรับเรียนวิชาการต่อสู้ของพานกล้องมาเลยนะ
ยอดยอดเลยน้อง
<chuckles> สุดยอดจริง
<laughs> สุดยอดเลยน้องๆ
เฮ้ย เห็นหิน
ไหนแสงสว่าง
เฮ้ยลอยลอยโลบโลบ
วางแสงสว่างที
เออ
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยมัน drop อะไรด้วยไอ้นกอีก่อยตรงนั้นอะ
<laughs> นกอีก่อย
รอไข่เปล่าวะ
ไปดูวะ มันจะดุร้ายกับเราเปล่าวะ
เองมอส
เฮ้ย
เราไปแค่สองคนไงเราปล่อยผ่านกล้องของคุณแรกไป
ไอ้ผ่านกล้องเขาเฮ้ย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  โอเคไว้
เฮ้ยคุณทำงี้มอส แล้วกูวิ่ง <laughs> มอสวิ่ง
โอ้ย เอาทำอะไร เอ้าเฮ้ยมันไม่ทำร้ายเรา
เอาเหรอ เฮ้ยผมได้อีมูนกอีมูมอสมันเป็นนกอีมู
<laughs> นกอีมูเหรอ
ใช่อีมูเอกเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันหนีมันไม่สู้เว้ยงั้นก็เข้าทางเลย
เฮ้ย
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ไม่สู้ไม่สู้ เอ้ย โอ้ยโอ้ยสู้สู้ดีกว่าสู้สู้ดีกว่า <laughs> มันสู้ดีกว่าเอา
นกอีมูนกอีมูนี่ เอ้าไปนะ
นกอีมู
นกอีมูจิกต่อย
<laughs> มันไม่สู้
มัน
เรียบร้อย
ฆ่าหมอทิ้งเลยอ่ะ
<laughs> ฆ่ากูทิ้งไปแล้ว
เออดี
ผมเอาของผมคืนก่อน
คือสู้กับนกอีมูแทบตายได้แค่ขนมันเดียวเลยนะ
แล้วเราได้เนื้อปะ
เงอะผมไม่ได้
เฮ้ยมันมีไข่นกอีมูด้วย
ว่าอาหารที่อร่อยก็คือ เราผ่านกล้องอยู่ไหนอ่ะ
กำลัง
พานกล้องเราขุดเงียบเลย เฮ้ย
โอ้ย แอบขโมยเนื้อวากิว ไอ้แคนการู
แคนการู
เอ้ยเอ้ยคนขโมยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวผมไปโอ้
โยย
ทำไมหมอทำร้ายผม
ไม่รู้ไม่เป็นไร
สาหร่ายนี่กินดิบได้ไหม
เออมันต้องเอามาเผาอ่ะถึงจะกินได้เฮ้ย
เอ้ย
ทำไมรู้สึกว่าตีปกติ
แรง
มันดีกว่า combat mode วะ มันจะมี mod แบบ monster ที่แบบสุดโหดอยู่ด้วยนะ
ใช่เหรอ
แต่เราคงจะยังไม่เจอตอนนี้หรอกนะ เฮ้ย
ผมยังแอบอยู่
creeper
เออ
เฮ้ย
ไม่ นี่
เออ
เฮ้ย ไอตัวอะไร
ที่โดนกระบอก
ที ทีม เอ้า
มีคนเสียชีวิต
อยู่ไหนกัน โอเค เอาศพไปไหนแล้ว
ก็อยู่นั่นแล้วเนี่ย
อยู่นู่นนะ
ไอ้พานหมองมันขโมยศพเหรอ
นี่ไง
ไม่ใช่ รออยู่อย่างเงี้ย
แต่ว่าไฟเราต้องหาถิ่นฐานอยู่แล้วนะ
เราต้องรอเช้าก่อนเดี๋ยวถึงจะออกเดินทางก็ได้
เฮ้ยเราก็เดินทางกันนู่น
เฮ้ยเราต่อเรือแล้วออกทางเรือดีกว่ามั้ง
มันก็ดีนะ
อ๋อเหรอ
เออมันจะไปมันอาจจะเจอพื้นที่เขียวไงต่อเรือคนละลำเลย นี่ไงเรือเดี๋ยวเอาไปกับผมก็ได้มันซ้อนก็ได้พานหม่องนำเลย เอามา ขี้ขวาแล้ว
อ่า
เฮ้ยเอาจับเอวผมไว้นะ
ของพวกเรากัน
เฮ้ยจักรจี้เปล่า
เฮ้ยไปแล้วพานไปแล้ว
เราคงไม่ได้ไปเจอไคจู
มุ่งลง
ในท้องทะเล
สู่ทิศใต้
เฮ้ยเราจะจบก็แต่ว่าเราสามารถมีมังกรได้
อ่า
เป้าหมายของเราคือการพิชิตมังกรไง
อ๋อวิหารเอ้ยวิหารอะไรตรงนี้เนี่ยดูดิ
ฮะ
เนี่ย
ไหนวะ
วิหารกลางน้ำตรงนี้เนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
อะไร เฮ้ยลองเข้าไปดูไหม
ไปดิไปดิไปดิ
เฮ้ยอาจจะมีสมบัตินะ อ๋อเรือบักอ๋ออ๋อ
โอ้ยโอ้ย monster เต็มเลย
อ๋อ
อ้าว
อ๋ออ๋อเอาเข้ามาใหม่เร็ว อยู่ตรงนี้ไหม
นี่อยู่ข้างๆไอ้นี่ไอ้สิ่ง
<laughs>
ประหลาดเนี่ย
ยึดปราสาทไง
อะไรจะสู้เนาะ
อ้าวเราได้บ้านแล้ว
ใช่เรายึดปราสาทเลยไหมเข้าไปบวกแล้วก็ยึดปราสาทเลยไง เฮ้ยแต่กล้องระวังตายนะกล้องเลือดแค่นั้นน่ะเราไกลนะ
ลบ
ไม่ผมว่าเราไปหาไอ้นี่ก่อนดีกว่าเราเอาเรือเราข้ามทะเลไปอีก เราหาเกาะหาแผ่นดินก่อนดีกว่า
เก็บเรือกันเก็บเรือ
ทำไมมันเก็บไม่ได้วะมันเก็บเรือไงวะ โอเคต้องตีรัว
ไปมอสลุย
ๆไปครับ ไปพานไปดิ
มาแล้ว
นำทางเลยจิต
ไปเลย
ว่ะ
เฮ้ยข้างล่างนั่นอะไรอ่ะ
ไปได้
อ๋อ
ปะการัง
ไม่
ตรงนี้จะเป็นเขตปะการังนะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงม้านิลมังกรเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
<chuckles> มาดิก่อน
บ้าน <laughs> บ้านนินมังกร เฮ้ยเห็นชัดๆเลยนะ
ทำอะไรวะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออทางซ้ายตัวอะไรเฮ้ยตัวเบลอเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วานตกใจตกใจ
เอาวาน มันมีเสียงแปลก
เสียงแปลกๆอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้มีเรือตรงเรือมีของนี่เก็บของเก็บของ
ๆมีของเหรอไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมจัดการเอง
อ๋อนะเฮ้ยโอ้ดูพานลงมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหเป็นไง นี่ไงสมแล้วที่เขาไปพาแกมอส
เฮ้ยโอ้ พานหายไปไหนแล้ว
พาหายไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้มันมีเรือมอส
ฮะ
เรืออับปรังอ่ะตรงเนี้ย
ไหนวะแล้วเรืออาปางมันอยู่ไหนวะ
ข้างล่างเนี่ยมอสลองโดดลงมาดูดิไป
ออฟโดดลงไปแล้วเหรอ
ยังอยู่มอส
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อเป็นเรือเฮ้ย
ไม่มันได้แค่แผนที่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แจ็คสเปโร่ แผนที่อะไรอะกล้อง
ไม่รู้อ่ะมัน
เฮ้ยเอาไว้หาสมบัติไง เอามาให้พี่ดูหน่อย
รู้ว่าเนี่ยมันมี mark อยู่มันมี mark อยู่นะ
เออเอาไว้หาสมบัติด้วย เอาโยน
โยนไปแล้วเลย
ไหนวะ
ไหนแล้วอ่ะ
ออกจากเรือไงอ่ะ
อ๋อ กด ชิป เอากล้องโยนไปไว้ไหน
อ้าวผมโยนลงไปแล้ว
เข้าตัวใครปะ
แล้วกดแบบกดแท็บนี้
ไม่เข้านะ
ฮะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะได้ปะ
อ๋ออันนี้มันถั่วดองแตงกวาดองอะไรนั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานินมังกร นั่งเรือก่อน
อ้าวแผนที่หายไปแล้ว
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เดี๋ยวหาใหม่ไปครับ
เดินทางต่อ
ลุย
เอ้ยมันลอยขึ้นมาแล้ว แผนที่ อ๋อเอาไว้ล่าสมบัติในไม่ต้องล่าก็ได้เก็บไว้ก่อน
ได้ quest เพิ่มอีก
quest ไล่ quest เพิ่มเข้ามาแล้ว
เรื่องแล้วเรื่องแล้ว
เฮ้ยเรืออีกแล้วไปดูกัน
เดี๋ยวไปเถอะทุกคน
เฮ้ยคิดไงการอาศัยอยู่ที่เรือนี่เลยปะ
เฮ้ยเอางั้นเลย
แล้วก็ปลูกปั้นเรือขึ้นมาใหม่ไง
เฮ้ยได้แครอทกับมันฝรั่งว่ะแล้วก็หมวก
เป็นเรืออับปางนะ
ไป ไม่มีอะไรเลย
เป็นเรืออับปางแล้วทำไมหมวกกล้องเป็นงั้นน่ะ
เอากล้องมันได้ของมาดิ
เฮ้ยกุ้งล็อบสเตอร์กุ้งล็อบสเตอร์
เฮ้ยผมว่าเราควรจะหาเราควรจะทำ quest หลักของเราให้เสร็จนะ
เออ โดนกุ้งต่อย
ด้วยการหาเกาะไง
เฮ้ยล็อบสเตอร์กินได้ด้วยว่ะ
กินได้ดิ
แต่มันจะหนีบอ่ะ
เหรอเราอาจจะต้องฆ่าเอา
มาคิดไงกับการนั่งเรือในไมน์คราฟแล้วเท้าจมมาในน้ำวะ
เฮ้ยเฮ้ยฉลาม
เฮ้ยตรงไหน
ฉลามหัวค้อนขวามือ เห็นปะ
โอ้
เฮ้ย
โอ้
ม้วนอีกแล้ว แล้วเราจะยืนมันจะไปลงมันก็ดี
เออว่ะ เฮ้ยแต่มันก็ไม่มีอยู่ในคู่มือไม่ใช่เหรอวะ
มี
อ๋อเนี่ย
เออ เออเออ
ไหนพาน
เฮ้ยเฮ้ยมันว่ายมาหาเรา
พานมาพานนะ
เฮ้ยคิดว่ามันจะมีคาเคนไหมวะ
เฮ้ยเราไม่ได้ลงมัดกาเค้นไปเหรอวะ
เฮ้ยมันมีไอ้นี่นี่อะไรอะ มันมีซากอะไรไม่รู้อันเนี้ย
เออว่ะ
ลองลงไปดูดิ
เฮ้ยมี monster อยู่นะเห็นตัวนึงอ่ะเห็นปะ
เฮ้ยมันมีกล่องนี่นี่
เฮ้ยผีทะเลมอส
ผีทะเล นี่
ผีทะเล
นี่ไง
ผี
มีอะไรวะ โอ้มีแต่ถ่านแผนที่เฮ้ยโอ้ตาย
อือ
เฮ้ย นี่ออกเรือเราลำไหนวะ อ๋อเรือเราลำนี้
ไม่เป็นไร
ลำนี้ลำนี้ลำนี้
เอาของ
เฮ้ยแผนที่ที่ได้มาใหม่มันคืออะไรก็
ผม อ่า มันก็เหมือนเดิมเลยว่ะ
ตำแหน่งเดิมอ่ะ
เออ
โอเคเฮ้ย
มันอยู่ทาง
ไม่เป็นไร
ไปกันต่อไปนำเลยก็ไปต่อเดี๋ยวเราค่อยล่าแผนที่ก็ได้เป็น
ขวา
quest ของเราแล้วกัน เฮ้ยของกล้องอยู่ขวาแต่ของพี่อยู่ซ้ายนะ
ใช่เหรอ
เออแสดงว่าคนละจุดกันไหม
ก็อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายพูดผิด
งั้นเอ้ยโอ้โหดงฉลาม
โอ้
แล้วมีแมวน้ำด้วย
ฉลามมัน
เจอแผ่นดินใหญ่เมื่อไหร่วะ
คิดไงกับ part ได้ทั้ง part อยู่แต่บนเรือปะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไหน
อุ้ยมังกร
เห็นป่ะเมื่อกี้มันกระโดดลงน้ำอ่ะ
อุ้ยนั่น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 เห็นไหม
ไหน
พี่มอสซ้ายมือซ้ายมือนั่นน่ะ
นั่นนั่นนั่นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยจระเข้มอสจระเข้
เออ
เฮ้ย
จระเข้มอสดีเร็ว
ไอ้ แย่แย่
จระเข้
เฮ้ยไม่ใช่จระเข้นี่มันมังกรแล้วเนี่ยมันใหญ่ขนาดนี้
ไอ้เหี้ยมังกรน้ำ ไอ้
เหมือนมันว่ายตามอยู่อะ
ไม่ตามไม่ตามไม่
ไอ้
เออมันว่ายตามมัน
ตามมา
บาด
ว่ายตาม
เออตีเร็วตีเร็ว
บาด ไอ้
อ้าว
โอ้ยโอ้ยผมโดนผมตายเอา
อ้า
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。
เฮ้ยไปเร็วดิเร็ว
แย่แล้วมอส
ไอ้พาน
ดิ
มอส
ไอ้ออฟแย่แล้ว
มอสดีเร็วหาที่ดินหาที่ดินขึ้นหาที่ดินขึ้น
ไอ้ พานแตกต่อหน้ากูเลย
มอสหาที่ดินขึ้น
ดิน
ดิน ดินอยู่ไหน
เฮ้ย เอ้ยเหมือนมันจะไปแล้วนะ
มอสมันจะตาม เฮ้ย
ตามป่ะ เฮ้ยเหมือนมันจะไปแล้วนะ
วิ่งไม่นะ
พานแตกไปแล้ว
เฮ้ยมันยังตามอยู่ป่ะวะ
ไม่ไว้ใจเลย
ไม่ไว้ใจใต้ทะเลอันนี้
แล้วพาเป็นไงบ้าง
ไอ้เมื่อกี้ช็อตผ่านโดนงาบตายต่อหน้าต่อตาเลยเว้ยเต็มจอเลยไอ้
โอ้แล้วสิซอมบี้ก็มาเยือนเนอะ
มืดแล้วเหรอผมอยู่กับใครวะผมอยู่ออฟใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยออฟอย่าสบตาทางซ้ายนะ
Hello.
อย่าหันไปมองแล้วกันเชื่อผมเฮ้ยอย่านะ
ไง
อย่า
เร็วบอลขึ้นเร็ว
ออฟเร็ว
มอส มอสช่วยด้วย ตัวอะไรอ่ะ
ขี้ขวา ขี้ขวารัวๆ
<laughs> ตัวอะไรเนี่ย
มันคือนางเงือกเว้ย
ได้เหรอ
เออนางเงือกมันจะดูดเราถ้าเราไปมองมันอ่ะ
ดู แล้วมองเต็มที่เลย
มันจะดูดพลังแห่งความรักไงแล้วมันก็จะดูดเราไปเว้ย
เอ้ยซอมบี้ซอมบี้
แล้วพานไปอยู่ไหนไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ยเจอแผ่นดินแล้วเจอแผ่นดินแล้ว
โอ้
เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวแผ่นดินไม่น่าอยู่แผ่นดินไม่น่าอยู่
โอ้ย
แผ่นดินไม่น่าอยู่
ทำไมทำไม
เฮ้ยแผ่นดินไม่น่าอยู่
แผ่นดินไม่น่าอยู่เลยเพราะแม่งเต็มเลยอ่ะ
เต็มเลย
ตัว
เฮ้ยแต่เราต้องเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจระเข้เฮ้ย
จระเข้หมดโอ้ดีเสือป่าจระเข้ของจริง
เฮ้ย เฮ้ยไปทางนี้ก็เจอนางเงือก
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กดซูมดูดิเต็มเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้วเราค่อยดึงพานหม่องมาไหม พานกล้อง
เดี๋ยวอะไรบ้างมัน มีทั้งซอมบี้มีทั้ง skeleton
ใช่ผม
แล้วผมจะเก็บของยังไงเนี่ย
ฮะ
เก็บของจะเก็บยังไงอะ
มันจะมีจุดตายล่าสุดนะกล้อง
ไม่ไป
เอาไอตัวนั้นจะอยู่ไหม
อยู่ <laughs> ต้องเลือกระหว่างเจอตัวนั้น
หรือจะหนีมาเลย
กับ ใช่ เออ โหแต่ว่ามันเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วว่ะ
ยังไงดีมอน
เอาไงดีวะ
แต่ตัวที่เอเคมันลงน้ำเมื่อกี้นี้มันไม่มีตัวอะไรนะ
สมเกีย ไอ้ขี้มันจะงาบเราทีเดียวไปเลยก็ได้นะเว้ย
ไม่รู้มันอยู่ไหนซะด้วยสิ
หรือมันลงน้ำไปแล้ววะ เราไปมาหมดเลยตั้งแต่เจอมังกรตัวนั้นอะ
ตัวอะไรวะน่ะ
ฉันระแวงหมดเลยเว้ยตอนแรกผมหันไปมอง <laughs> พระเนี่ย ออฟบอกตัวอะไรดู ผมเห็นเป็นม้าผมเห็นเป็นม้านินมังกรด้วยตอนแรกอะ
จระเข้
สักพักออฟหันไปมองโอ้โหจะตัวเบลอเลย
ไอ้ฝานกล้องเขาบอก
<laughs>
ง่าไม่คิดเลย โอ้ ฝนตกอีก
โอ้ฝนตก มันมีตัวอะไรด้วยอะ ตรงแสงไฟเห็นไหม
ใช่ใช่ผมเห็นเหมือนกันนะ
หมีเหรอ
เหมือนจะเป็นหมีนะ
ใช่ไหม
หมีมั้ง
เออ ผมว่าเราต้องหาที่อยู่ก่อนดูจุดที่ monster ไม่เยอะ
ตรงอะไรวะเนี่ย skeleton หมี
เอ้ย
ซอมบี้
ออฟมีที่ขุดดินไหม
ผมมี
โอเคเดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายนะ
ผมไม่มีว่ะผม
เอ้ยเดี๋ยวเอาไว้ว่าตามผมมาให้ดีแล้วกันนะ
มีแต่พริก อะไรเลย
ออฟมีบล็อกไหม
พอมอด
โอเคเดี๋ยวพอผมขุดลงไปปุ๊บ อยู่ในระยะที่ปลอดภัยแล้วออฟอุดเลยนะ
เก็บมอด
โอ ไป
เฮ้ยเดี๋ยวเรารอพัก
เอ๊ะ เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปที่ปลอดภัยแล้วเราค่อยดึงไง
อ่า
เฮ้ยผมเก็บของแล้วผมเก็บของแล้ว
เฮ้ยใช่เหรอไอตัวนั้นไม่อยู่แล้วเหรอ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
คุณมอสไปดูข้างบนมอสเลื่อนไปดูข้างบนเกาะโอ้โห
โอ้
creeper เอ้ย
โอ้เจอมา creeper อะไรวะน่ะ
<chuckles>
เฮ้ยโคตร creeper เว้ยโคตร creeper
โคตร creeper
เฮ้ยโคต
เกาะที่คุณเจอโคตร creeper
ร creeper เว้ย
คือมันเป็นเกาะที่มากนะ
ระเบิดทีโลกอาจจะบรรจนไปเลยก็ได้นะ
โอ้มอสแล้วดูสิมีทั้งแมงมุมซอมบี้
เอ้ยน่ากลัวจริงตอนกลางคืนไปครับ ตรงนี้แหละไป
เนี่ย
เฮ้ย
ไป ฮึบ
อันนี้อยู่ตรงทิศอะไรกันนะลงใต้ใช่ปะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่หนีกันก่อน
มาตามพิกัดใน map ก็ได้ map มันโชว์อยู่เห็นไหม เดี๋ยวขออยู่ในที่ที่มันไม่เหนื่อยเฮ้ยออฟอุดเลย โอเคเฮ้ยผมมีถาดพอดี อ๋อ
อ่า
โอเค ให้ดึงไหมเดี๋ยวจะมาเอง
ผมจะเดินทางไปด้วยตัวเองว่ะ
โอเคพี่อยู่ดูใน
เฮ้ย
map อะทางซ้ายเห็นไหมพี่อยู่ที่-160ไป แล้วก็160แล้วก็60แล้วก็2,110ไป
โอเค
โอเคผมว่าเราทำที่อยู่กันดีกว่านะ
ว่าวันนี้เราต้องอยู่ที่ไหนวะ
ใช่ นี่ก็นี่สุดยอดไปเลยนะกับการประจนภัยแบบไม่ได้ตั้งตัวไง
<laughs>
โอ้มอสเข้าบนหัว
แต่มันน่าจะเป็นกลัวมากเลยการเจอไอ้ตัวนั้นอะ ผมกลัวสุดๆไปเลยเว้ย
<chuckles> นี่ไง
ผม คือเดิมทีแล้วอะในชีวิตจริงอะผมเป็นคนที่กลัวไอสัตว์ที่มันอยู่ใต้น้ำลึกๆเว้ย คือเรามองไม่เห็นมันไง แล้วพอเจอไอ้ตัวนี้อะ
-60ใช่ปะ
ฮะ
-60ใช่ปะ
ใช่ใช่ไอ้-160
อ๋อ
แล้วก็อยู่ที่ประมาณ2,100อะ
โอ้มันเฝ้าฐานแน่เลยมอสเนี่ย
เฮ้ย ไอ้ที่ขุดพังอะ
อ๋อนี่ไงผมเจอเรือทุกคนแล้ว
โอเคโอเค
อ่า
ไอ้นี่ไงกด
เราต้อง
Tab ดูใน map ดิไอ้กล้องจะเห็นหน้าพี่อะเห็นไหมเออ
เออเห็นแล้ว เอออยู่ไหนกันเนี่ยในรูอ่ะ
อยู่เอออยู่ในรูเว้ย
เปิดรูทีเปิดรูที
เปิดรูเปิดรูเปิดรู
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เปิดรูแล้วเปิดรูแล้วมา
เร็ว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 
เร็ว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 
เฮ้ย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 
เร็ว
ไม่รู้ไม่รู้ <laughs>
เออ
แล้วทำไมเขากลับมากับชุดฟลูกันนั้นรัวมอส
เฮ้ยไอ้เดี๋ยวไปฟูยังวะ
ผมไปเจอนี่มาตรงกล่องใต้ทะเล
โอ
เฮ้ย
้
ไม่ยุติธรรมเอาข้ามมันทิ้งเอาชุดมันเถอะ
เฮ้ย มาแล้ว ไอ้แต่ว่าพานหมอแล้วไงหมอที่จะใส่ไง
เขาเป็นหัวหน้าแก๊ง
เออ
เออ
อยู่
เขาเป็นพานของเรา ครับอุปกรณ์ก่อนแป๊บนึง
ยอดไปเลยอะ
เดี๋ยวเราเสร็จจากตรงนี้เราก็น่าจะออกเดินทางหาพื้นที่สร้างบ้านได้แล้วล่ะ
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。